พี่ชายผู้ตายคุณบรรทูลโรจน์บุญส่งศรียืนยันเช่นกันบอกหลายหน่วยงานก็ ร่วมกันตรวจสอบและยืนยันผลแล้วนะครับทางญาติก็ขอนำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็กระทรวงยุติธรรมให้คุณหมอพรทิพย์เนี่ยพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งก็จะใช้เวลาประมาณสิบวันในการพิสูจน์อย่างละเอียดบอกเสียใจมากๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจทำเกินกว่าเหตุเพราะฉะนั้นขอความเป็นธรรมด้วยนะครับ
อืมนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีที่ทางตำรวจออกมาคุยกับแพทย์บอกว่าเนี่ยไม่ได้เกิดจากการถูกยิงเกิดจากอุบัติเหตุล้มลงแต่สุดท้ายใบแพทย์ยืนยันอย่างนั้น
ครับ
นะคะทีนี้มันมีผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เล่าให้ฟังบอกในวันเกิดเหตุเธอก็อยู่บ้านพักบริเวณจุดแถวๆที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะสักพักหนึ่งได้ยินเสียงดังปั้งเลยค่ะก่อนที่จะมีเสียงรถเนี่ยล้มลงตรงหน้าบ้านเลยตัดสินใจเธอวิ่งออกไปดูนะคะเห็นผู้ตายนอนคว่ำหน้าแล้วก็มีกองเลือดเนี่ยคนนี้นะคะอยู่ในเหตุการณ์ก่อนที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิให้มาช่วยเหลือแล้วก็เห็นตำรวจนายหนึ่งยืนอยู่ด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงเธอเล่ากันหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วได้ยินเสียง
หนูได้ยินเสียงเสียงเหมือนรถล้มตรงเนี้ยแล้วหนูก็เลยวิ่งออกมาดูเห็นพี่เขานอนอยู่ที่พื้นตรงนั้นนะคะ ใช่ก็เลยรีบแจ้งไปที่อาสาให้เขามาช่วยเหลือแล้วก็เห็นมีพี่ตำรวจเขายืนอยู่คนหนึ่งด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วได้ยินเสียง ผิดปกตินอกจากเสียงรถล้มมีเสียง
ก็มันเหมือนกับเสียงอะไรก็ไม่รู้ว่ามันปั้งปั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันคือเสียงอะไรไง
ครับ ครับเลยออกมาดู
ใช่เพราะใช่ก็เลยวิ่งออกมาดูเพราะกำลังจะออกไปข้างนอกอยู่พอดี
แล้ว เห็นพี่เขานอนอยู่ตรงนี้แล้ว
ใช่ค่ะนอนที่พื้นคว่ำหน้า
อืม อืม
ด้านของ